ครับผมอยากจะเน้นย้ำถึงความสำคัญของการปฏิบัติหน้าที่ของปวงชนชาวไทยในวันนี้นะครับในส่วนที่หนึ่งการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะครับผู้ที่จะเป็นตัวแทนของทุกท่านที่จะเข้าไปทำงานเนี่ยเขาเข้าไปเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำงานในสภานะครับก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของการที่จะร่างกฎหมายการพิจารณากฎหมาย
ครับ
อืม
ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการไปมีส่วนในเรื่องของการพิจารณางบประมาณแผ่นดิน
ครับ
ที่จะมาเป็นงบประมาณที่จะมาใช้เป็นงบประมาณในการที่จะเป็นเป็นโครงการต่างๆที่จะมาลงสู่พื้นที่ท้องที่ท้องที่ท้องถิ่นนะครับเป็นโครงการสาธารณูปโภคถนนหนทางต่างๆอันนี้สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ยังมีส่วนในเรื่องของการไปทำงานต่างๆเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะสำคัญค่ะ อืม
นั่นแหละ
ค่ะ
สุดท้ายนี่ก็มาจบอยู่ที่ท่านด็อกเตอร์
ใช่
<laughs> นะครับว่าทั้งหมดนี่จะมาอยู่ที่ท่านด็อกเตอร์
ค่ะทั้งหมดทั้งมวล
นะครับเพราะว่า ถ้าเราคัดสรร
ค่ะ
ให้คนดีๆเข้าไปอยู่ในวงการเยอะๆเนี่ยนะเหตุทุจริตต่างๆมันจะก็จะเกิดน้อยลง
ใช่ ไม่เกิด ค่ะ
นะครับ นะ
ครับแล้วก็ในส่วนของอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญในวันนี้นะครับการออกเสียงประชามตินะส่วน
ประชามติ
ครับ
สำคัญก็คือว่าเพื่อให้ความเห็นชอบในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับก็เพื่อเป็นการ
อืม
ค่ะ
ยืนยันนะครับว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนนะครับเป็นการตัดสินใจอนาคตกติกาการปกครองของประเทศนะครับแต่ก็เน้นย้ำครับการออกเสียงประชามติในวันนี้เป็นประตูด่านแรกนะครับที่จะนำไป่สู่การที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ใช
ครับ
แต่จะแก้ไขประเด็นอะไรยังไงเนี่ยถ้าผ่านในวันนี้จะย้ำก่อนนะเราต้องรอลุ้นด้วยนะครับว่าผลประชามติเป็นอย่างไรถ้า
อืม ครับ
เป็นยังไง
อ่า
ผ่านก็ต้องไปพูดคุยกันในเรื่องของการจัดทำก็จะมีการตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญสสรขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นต่างๆก็จะต้องนำกลับมาเข้ามาทำประชามติอีกครั้งหนึ่งว่าประเด็นที่มีการแก้ไขจะ ทางประชาชนจะเห็นด้วยอีกครั้งหรือไม่นะครับว่า ครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ ประชาชนตื่นตัวค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะในจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานะครับท่านผอ.
ครับอืม
กกต.ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็นะครับตั้งเป้าไว้นะครับประมาณร้อยละแปดสิบนะซึ่งก็คาดว่าน่าจะถึงนะต้องรอลุ้นนะครับในกรณีการนับคะแนนเสียงตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดประสงค์ที่จะโต้แย้งคัดค้านเนาะนะครับก็ต้อง
คัดค้าน
ต้องสดๆเลย
ต้องสดๆเลยนะฮะต้องมาโต้แย้งคัดค้านเขามีแบบฟอร์มให้ด้วยนะครับ
เออ เออ ใช่ใช่
อ่าคัดค้าน
อาจจะ
เออ
ได้แต่ว่าต้อง
คัดค้านได้
เออ
ยื่นยื่น
นะครับ
เออ
บัตรประชาชนด้วย
ครับ
ได้ใช่
ค่ะ
อืม
ต้องเข้ามานะ
คุณเป็นใคร
ครับ
ครับแล้วก็มาคัดค้านไว้เลยนะวันนี้ด้วย
ใช่
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่ากลับไปนะครับแล้วก็ไปคัดค้านตรงที่กกตอันนั้นกกต
เออ
ทำไม่ได้
อาจจะไม่รับเรื่องต้องถือว่าต้องมีการคัดค้านไว้ที่หน่วยเลือกตั้งก่อนด้วยนะครับในวันนี้
ครับ อืมอืมนะอันนี้
ค่ะ
ซึ่งก็เน้นย้ำนะครับในส่วนของการออกเสียงประชามตินะ
ค่ะ
เนี่ยครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหมือนกันประตูด่านแรกเท่านั้นเลยนะครับก็เพื่อที่จะนำไปสู่ว่าจะสามารถที่จะแก้ไข
ใช่
รัฐธรรมนูญได้หรือไม่ส่วนถ้าเกิดผลนะครับวันนี้ผ่านนะครับได้ได้ผ่านนะครับให้ให้แก้ได้เนี่ยก็ต้องมีกระบวนการของการตั้งครับสสรมาร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
ครับ
ร่างประเด็นใดอะไรก็ตามแล้ว
อืมอืม
นำร่างรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับมาเสนอประชามติให้กับพี่น้องประชาชน
อืม อืม
อืม
ได้พิจารณากันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่
ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ถือว่าเป็น
ค่ะ
วันที่จะเหมือนกับชี้ชะตาอนาคตประเทศไทยเหมือนกันนะครับ
อืม
ถ้าเราได้เลือกคนที่ดีคนที่อาสาเข้ามาทำงานนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีนโยบายดีๆที่จะสร้างนะครับประโยชน์ต่างๆในมิติของการขับเคลื่อนชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
ประชาชนเข้าไปทำงานต่างๆเนี่ยนะครับก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยก็จะได้รับการแก้ไขแต่วันนี้ถ้าเรา
อืม
ค่ะ
เราเลือกคนที่อาจจะเป็นคนที่ไม่ดีอย่างเช่นตัวอย่างคนที่ไม่ดีก็คือคนที่ซื้อเสียง
อ่า ใช่ใช่
ถ้าในมิติของของการทำงานของตัวผมเองด้วยเนี่ยก็เน้นย้ำเลย
ครับ
เน้นย้
อืม
ว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นกระดุมเม็ดแรกที่จะนำไปสู่การที่จะป้องกันและก็แก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
ำค่ะ
สรุปง่ายๆเลยครับถ้าเลือกถ้าเราเลือกคนที่เขาซื้อเสียงเข้าไปเนี่ยแน่นอนเลยเขาต้องเข้าไปโกงเข้าไปถอน
อ่า
อืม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 
ทุนแน่นอนอันนี้ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญในการที่จะชี้ชะตาเลย
อืมอืม
นะครับ
นะ
ของพี่น้องประชาชนครับ
นะครับ ครับผมก็ถ้าต้นทางมาไม่ดีมันก็
อืม
ใช่
สุดท้าย <laughs> ก็จะต้องไปอยู่ที่ปปชมาอยู่ที่
ค่ะ
ปปท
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 ครับ
<laughs> นะครับนะ
ครับแล้วก็ก็เน้นย้ำครับว่าปัจจุบันนี้ปัญหาการ
เออ อืม
ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยไม่ลำพังแค่หน่วยงานตรวจสอบเนาะปปชปปทสตงต่างๆแต่เราต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจาก
ค่ะ
ครับ
ภาคประชา
อืม
ครับ
สังคมทุกภาคส่วนเลยครับพี่น้องประชาชน
อืม
ต้องเข้ามาช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการสอดส่องดูแลในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะ